ถ้าคุณไม่ชอบรู้อนาคตนะครับ ก็ปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาเขตแห่งการทำนายของผมนะครับ tarotมาแล้วครับ ดวงของคนวันจันทร์ในวันที่ 12 กันยายน ปี 2565 จะเป็นยังไงมาดูกันครับ ในเรื่องของ การเงินการงานความรักแล้วก็สุขภาพนะครับผม คนวันจันทร์นะครับ ไอเดีย ความรักนะครับผม คนโสดเนี่ยเหมือนกำลังจะปิ๊งรักครั้งใหม่แล้วนะครับ คนที่มีคู่เนี่ยได้เวลาของทั้งคู่ที่จะทำอะไรใหม่ๆด้วยกันอีกสักครั้ง เรื่องของการงาน ลองหาข้อมูลบนโลกออนไลน์ แล้วจะได้แนวคิดใหม่ๆมาพัฒนาในงานนะครับ เรื่องของการเงินจะหยิบใจอะไรมาขายออนไลน์นะครับ ก็ ทำเงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับผม สุขภาพนะครับให้ระวังเกี่ยวกับดวงตา ปัญหาเรื่องของแสงนะครับ เพราะว่าไอเดียมันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกินนะฮะ <coughs> เคล็ดลับของคนวันจันทร์ในวันนี้ก็คือทำบุญค่าไฟทำบุญหลอดไฟนะครับจะช่วยส่งเสริมดวง ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามTAROTมาแล้วนะครับผมกดหัวใจคอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ